ไปไหนจะไปไหนอุ้ย ตื่นมาเจอเต่าโชคดีมากๆเลย เดี๋ยวเอาไปปล่อยนา ตู้
ไปซ้าย ใจเย็น
อ้าเต่ามาจากไหนไม่เคยเห็นเต่ามาบ้านเลย
ๆ
<laughs> ไอ้โจ อยู่นิ่งๆ เดี๋ยวพาไปปล่อยนะ ถึงแล้วอ่างเลิงซิว ลงไปเลย เราจะเอาต้องเอามันลงใส่ดินดินก่อนเนาะพ่อไม่ใช่น้ำเลยนะ มันเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเด้ เออจับกระดองให้มันอยู่จังซี่ล่ะ
อ่ะ เอามาปล่อยเลยเด้อบัดทีนี้
ปล่อยแล้วเด้อให้โชคให้ลาภแน่เด้
ให้โชคให้ลาภรางวัลใหญ่ๆในเด้อรอบหน้านี้
อ
ไปหนู
ไปไอ้หนอ เออไปลูกไป
โอ้ย
<laughs> ไปมันเหลียวเบิ่งอยู่ ไปโชคดีเด้ออย่าตายเด้อ นู่นพามาอยู่อ่างเลิงซิวเลยนะ ที่แรกว่าจะให้ไปอยู่คำดอกไม้มันนานเกิน เดี๋ยวจะตายก่อน ไว้หัวซักกระเทียมไป โอ้มุดน้ำ ดำน้ำเก่งแท้ ไปหลีก่อนบ่
ไปรอบแล้วล่ะโอเค
ปะปะปะ บ๊ายบาย